สวัสดีครับผมบ่าวตีจากอีสานซูดนะครับ วันนี้มื้อนี้มาช่วยหมู่กอกเข้าเด้อครับอยู่บ้านธาตุอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับสี่เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ เท้าเข้าขึ้นเล่าแล้วเพิ่นว่าจะเลี้ยงลาบเป็ดเด้อครับมื้อนี้โอ้ยเป็นบุญครับได้มากินลาบเป็ดบ้านธาตุเด้อครับพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อเป็ดมาแบบพร้อมทำกินเลยครับถอนขนเรียบร้อยนะเราก็มาซับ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 เอาครับ ซอยใส่ ตรงไหนเป็นจีนก็ลาบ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 แล้วจีนนี่ก็เอาไปลาบแล้วก็มาฟักใส่มะนาวอืมให้เรียบร้อย อันนี้ก็แล่ไว้รอไปลาบครับ อันนี้คือลาบเสร็จแล้ว เราก็เอามาคั่วให้สุกด้วยไฟแห้งๆครับเนาะ คั่วจนสุกเสร็จแล้วก็ปิดแก๊สครับ อันนี้ก็ต้มเครื่องในรอครับพวกหนังพวกกระดูก แล้วก็ต้มเรียบร้อยก็เอาออกมาซอยครับ ซอยซอยซอย อันนี้ก็เอามาคนรอเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็ใส่น้ำปลา ใส่ลงไป คนบ่ คนบ่นี่ อ่าคนอยู่ ย่าง ตักออกก่อน ข้างๆก็ซอยรอไปเรื่อยๆครับซอยหนังซอยหยังไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็คนคนคนก็ใส่พริกแห้งลงไป ตามนั้นก็ข้าวคั่วครับใส่น้อยเดียวครับใส่บ่หลาย เพราะมันได้หอมห่วยๆแล้วก็คนผสมผสมเข้ากันครับพี่น้อง แค่เห็นนี่ก็ น้ำลายแตกกระทะข้าเจ้าใส่น้ำซุปใส่น้ำเลยครับมันก็เลยน้ำหลาย คลุกคลิกคลุกคลิกน้ำไหลหลายเอาไว้ สดครับ เติมผักชีต้นหอมลงไปครับผักปิดท้าย จบซิมเบิง จัดขึ้นจานเลยครับบัดนี้คนให้เข้ากันก่อนคนให้เข้ากันก่อน อืมให้มันเข้าเข้า ใส่หนังลงไปครับแล้วก็ใส่ตับเป็ดลงไป คนให้เข้ากันดีๆครับคนอยู่หั่นนะคนแล้วคนอีกคนพี่น้อง อืมน้ำลายแตกคนอีกคนให้เข้ากันครับ ให้เข้ากันนัวๆคนเข้าไปคนเข้าไป ผักกับกับหลายครับพี่น้องเขาเจ้าปลูกเองครับปลอดสาร แล้วก็ตักใส่ถ้วยครับพร้อมเสิร์ฟบัดนี้ อันนี้ก็เป็นอ่ำครับเอาเลือดมาห้อยที่หลัง โอ้แซ่บแซ่บ หน้าตา อันนี้ก็เราต้มเสร็จแล้วก็แซ่บๆเอาไว้ซดน้ำมันร้อนครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ